สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ดวงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคนปีมะเมียมีดังต่อไปนี้ โชคลาภของคนปีม้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น เป็นปีที่อยู่ในระดับปานกลางไม่มากไม่น้อย คนปีมะเมียที่คาดหวังสูงอยากได้มากกว่านี้ ก็อาจพบว่าไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าใดนัก ส่วนคนที่อยู่ตัวแล้วพอใจแล้ว ความวิตกกังวลก็จะไม่เกิดขึ้นในปีนี้ สิ่งที่ท่านควรปฏิบัติก็คือ ต้องทำตัวเป็นม้าแข่งที่ขยันวิ่ง อย่าเพิ่งผ่อนแรง ปีนี้ท่านควรทำใจให้สบาย ต้องคิดบวก หากท่านเป็นม้าแข่งที่ไม่ได้เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่ง ก็จงพอใจกับตำแหน่งที่สอง หรือที่สาม ก็ไม่ถือว่าเสียหายแต่อย่างใด อาชีพการงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานของคนปีมะเมียยังไม่ขยับ ไม่มีความเคลื่อนไหวแต่อย่างใด สำหรับคนทำงานท่านควรทำไปตามหน้าที่ก่อน ปีนี้จะคาดหวังว่าจะได้เลื่อนตำแหน่งนั้นก็ยังไม่ได้ แต่สำหรับคนปีมะเมียบางคน ท่านอาจพบว่ามีการเดินทางเกิดขึ้นด้วย หากท่านทำธุรกิจก็ยิ่งมีการเดินทางเกิดขึ้นบ่อย หากท่านขยันวิ่งสม่ำเสมอ ท่านก็ย่อมจะมองเห็นเส้นชัยก่อนใครแน่นอน การเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การงานกับการเงินของคนปีมะเมียในปีนี้มีความสัมพันธ์กันมากที่สุด เมื่อการงานไม่ขยับ การเงินก็ไม่เขยื้อน เป็นปีที่ท่านไม่ควรใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่จำเป็น หากรอได้ให้รอไว้ก่อน หากท่านคิดจะซื้อรถใหม่ก็ควรรอให้ปีนี้ผ่านไปเสียก่อนจะดีกว่า เพราะปีนี้ไม่เหมาะกับการกู้เงิน หรือการยืมเงินใดๆทั้งสิ้น ความรักในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คนปีมะเมียที่ยังเป็นโสดอยู่จะต้องหูไวตาไว ความเป็นคนมีเสน่ห์ของคนปีมะเมียนั้นทำให้มีเพศตรงกันข้ามเข้ามาสนใจอยู่เสมอ การเลือกคนให้เป็นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ที่ท่านจะต้องแยกให้ออกว่าคนไหนจริงใจ คนไหนเห็นท่านเป็นของเล่น ส่วนคนปีม้าที่แต่งงานแล้ว ปีนี้ของท่านไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง แค่ท่านทำตัวปกติ ช่วยกันเติมความรักให้กันอยู่เสมอ ก็จะเป็นปีที่ท่านมีความสุขสมหวังอีกปีหนึ่ง การศึกษาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เมื่อเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับคนปีมะเมียที่ยังอยู่ในวัยเรียนนั้น ท่านอาจพบว่าเป็นปีที่มีความยากลำบากมากกว่าปีที่ผ่านมา และดูราวกับว่าบทเรียนที่ท่านได้รับมันยากขึ้น การทดสอบก็ยากขึ้น กว่าจะผ่านได้แต่ละบทก็เหมือนกับว่ามันจะติดขัดไปหมด ทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือการทบทวนบทเรียนและจงขยันให้มากกว่าเก่าให้เป็นสองเท่า จนกว่าจะถึงปลายปี แล้วท่านก็จะรู้ว่าทุกอย่างจะบรรเทาลง สุขภาพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สุขภาพของคนปีมะเมียอยู่ในเกณฑ์ดี ไม่มีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นในปีนี้ แต่ถ้าหากท่านมีอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยเกิดขึ้นเมื่อไร ก็อย่าได้รีรอ หรือละเลยแม้ว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ ท่านควรปรึกษาหมอพยาบาล หรือผู้เชี่ยวชาญเสียแต่เนิ่นๆ เพื่อป้องกันความเสียหายในภายหลัง และถึงแม้ว่างานของท่านจะยุ่งเพียงใดก็ตาม ท่านก็ควรจะต้องมีเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ ให้ร่างกายได้ฟื้นตัวจากความเหนื่อยล้า เพื่อท่านจะได้สุขภาพที่ดีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นั่นเอง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนปีมะเมียได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านคิดดีทำดี มีความขยันอดทน หนักเอาเบาสู้ ท่านก็ย่อมจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคของปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ไปได้อย่างแน่นอนครับ พวกเราทีมงานทุกคนจะคอยเป็นกำลังใจให้ท่านอยู่เสมอ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม